สวัสดีครับ กระโดดจากหนึ่งเพจมาอีกหนึ่งเพจนะครับทัวร์ไลฟ์ครับวันนี้นะครับ วันที่ สิบ เดือน สิบ นะครับ สำหรับเพจ Soft Logic Group นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง solution เกี่ยวกับโรงพยาบาลเนาะหรือว่า Healthcare นะครับ ก็จะเป็น solution ที่เอา เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ในการ ตรวจสอบนะครับ จริงๆมันมีหลายประโยชน์นะครับ อันแรกเลยอันนี้ที่ไปใช้มาแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งในประโยชน์ของกล้องวงจรปิดของ Mobotix เนี่ยจริงๆเป็นกล้องรุ่นแรกนะครับ ที่ทำเป็น Fish Eye นะครับพอเป็น Fish Eye แล้วเนี่ยก็เป็นกล้องที่ อ่าเดี๋ยวนะ สักครู่ผมขอเช็คก่อนในเพจไลฟ์เรียบร้อยโอเคนะครับ ก็ Fish Eye เนี่ยเป็นเป็นต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อแรกที่ทำ Fish Eye นะครับ แล้วก็ เขาเริ่มต้นทำก็มาแบบที่สามล้านห้าล้านเลยนะครับ แล้วตอนนี้ standard อยู่ที่ความชัดหกล้านนะครับ ข้อดีของ Fish Eye เนี่ยและความชัดตรงนี้เนี่ยผมกล้าพูดได้ว่ากล้องหนึ่งตัว ได้หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ก็คือสี่สิบเมตรคูณสี่สิบเมตรนั่นเองนะครับ ในขณะที่ เหมือนเมื่อวานจริงๆแล้วมันได้มากกว่านั้นนะครับ เมื่อวานผมก็พูดถึง solution ที่ไปใช้ใน loading นะครับในในจุด loading ของโรงงานนะครับ ตรงนั้นมีพื้นที่อยู่สิบสองไร่ ผมใช้กล้องแค่เจ็ดตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็ดูได้ครบแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าที่หนึ่งไร่แล้วหนึ่งตัวเนี่ยสบายๆมากเลยนะครับ ผมไปทำให้ที่ healthcare ที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานดูแลผู้สูงอายุนะครับหนึ่งห้องของเขาเนี่ยมีผู้สูงอายุหกเตียงนะครับ เดิมแล้วเนี่ย เขาใช้กล้องเขามีกล้องอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ แต่ติดกล้องสองตัวตามสไตล์ทั่วไปติดมุมหนึ่งกับมุมหนึ่งเฉียงเฉียงดูกันดูนะครับ ปรากฏว่าพอไปดูจากมุมกล้องจริงเนี่ยจะเห็นกล้องจะเห็นเตียงแค่สี่เตียงเท่านั้นเองนะครับ อีกที่เหลือจะเห็นแค่เสี้ยวๆนะครับ แต่กลับกัน ผมไปติดกล้องผมตัวเดียวนะครับ เห็นหกเตียงครบเลยนะครับ ตรงกลางนะครับ นอกจากเห็นหกเตียงครบแล้วจุดเด่นคืออะไรรู้ไหมครับ มันมีเสียงครับ รับเสียง two way นะครับ ผู้ดูแลสามารถ แจ้งเตือนอะไรบางอย่าง จากหน้าคอมเนี่ยไปผ่านที่ห้องได้ นะครับ และคนไข้เองเนี่ยมีปัญหาอะไรก็ สามารถ อาจจะลุกไม่ไหวเพราะเป็นผู้สูงอายุเนาะอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ก็ตะโกนหรือพูดออกมาได้เลยนะครับ พูดใส่เข้าในมา คนที่นั่งดูแลอยู่ในห้องเนี่ยก็สามารถไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ที่ได้รับนะครับ รวมไปถึงว่าผมก็ไปถามนะครับ ไปไปถาม feedback หลังจากใช้ไปเนี่ยนอกจากประโยชน์ของพวกนี้แล้วมันได้อะไรอีกนะครับเขาก็บอกว่า หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์นะครับ เช่น มีเหตุการณ์แบบอุบัติเหตุ หรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ตามนะครับ ปรากฏว่า เขาก็เหมือนด้วยดูกล้องวงจรปิดที่บอกมันครบทุกมุมครบทุกซอกทุกมุมเนี่ยก็เลยเห็นว่าเหตุการณ์มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆไม่ใช่ว่าดูแลไม่ดีนะครับก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปพูดคุยกับอาอาจจะญาติพี่น้องที่เข้ามาแบบเอ๊ะทำไมเธอดูแลฉันมาฝากเธอดูแลแล้วถึงไม่ดีนะครับตัวนี้ก็เป็นประโยชน์ได้นะครับในแบบหนึ่งนะครับกับอีกแบบหนึ่งนะครับขออนุญาตแชร์วิดีโอกันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ Healthcare Solution อ่ะ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับที่มาจับการเคลื่อนไหวนะครับก็ต้องบอกว่าในปกตินะครับเรียกว่าเป็นเป็นมันเป็นอยู่ในกล้องอยู่แล้วนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับตัวนี้เรียกว่า เอ ไอ Still นั่นเองนะครับก็คือใช้ในการ detect ตอนที่หนึ่งนะครับ นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าวิดีโอมันวิ่งเร็วเหลือเกิน นะครับใช้ในการ detect คนที่ล้มลงไปนั่นเองนะครับหมายความว่าอะไรครับปกติเป็นยังไงครับ ถามว่าคนป่วยหรือคนบางทีเดินก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับคือคือใช่ฮะทุกโรงพยาบาลที่ดีๆนะครับที่มีแบบฟีเจอร์อะไรพร้อมเนี่ยบางทีเขามีปุ่มกดที่หัวเตียงแหละนะตามในหนังก็มีแบบถ้ามีปัญหากดเรียกเลยอะไรเงี้ยครับแต่ในความเป็นจริงบางทีเวลาเราล้มลงไปนะครับเราเรียกได้ไหมบางที ล้มไปเป็นลมหมดสติเงี้ยมันกดปุ่มไม่ได้หรอกครับนะครับแต่ถ้าเรามีกล้องตัวเนี้ย มันจะ detect ได้นะครับว่าคนเนี้ยเขายืนอยู่นะหรือเขานอนนะครับปรากฏว่าเนี่ยนะครับถ้าเป็น เนี่ยมีการล้มลงเช่นแบบตามเหตุการณ์ตามวิดีโอนะครับมันก็จะไปแจ้งเตือนนะครับส่งการแจ้งเตือนไปยังผู้ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลได้ทันท่วงทีนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น solution นะครับที่เกี่ยวกับ healthcare หนึ่งใน solution ที่เกี่ยวกับ healthcare นั่นเองนะครับ โอเค อ่าก็เหมือนเดิมครับเหมือนทุกๆครั้งนะครับที่บอก solution มันมีเยอะพูดหลายๆ solution ด้วยกันมันมั่วด้วยเข้าใจยากด้วยนะครับผมก็เลยมาย่อย solution พูดกันวันละนิดวันละหน่อยนะครับวันละประมาณแบบสิบนาทีอะไรแบบนี้นะครับเพื่อจะได้ ดูกันง่ายไม่นานเกินไปและเข้าใจง่ายนะครับก็สำหรับ วันนี้วันที่สิบเดือนสิบนะครับก็เป็น solution กล้องวงจรปิดเกี่ยวกับ Healthcare นะครับก็นอกจากประโยชน์ของดูภาพกว้างๆดูได้ครบทุกเตียงแล้วส่งเสียงพูดคุยนะครับก็ยังมี เอ ไอ ในการตรวจจับคนล้มนะครับเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูแลได้ทันท่วงทีนั่นเอง นะครับ โอเคครับก็เหมือนกันครับเหมือนเดิมนะครับก็ หมด solution แล้วสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ